อ๋อเดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้าโหนี่มีไมค์ด้วยนะแหมวางก่อนวางก่อนกับเมนูในวันนี้นะครับเมนูไก่ใต้น้ำเป็นไงชื่อก็แปลกเลยไหมไก่ทำไมมันถึงไปอยู่ใต้น้ำมันเป็นเมนูโบราณนะครับโบราณอีกแล้วทำไมช่องผมมันทำอะไรมีแต่โบราณโบราณนะทั้งที่ผมก็ยังวัยรุ่นอยู่นะแต่วันนี้เห็นไหมสังเกตไหมนี่สังเกตไหมฉากใหม่นะฉากใหม่นะเป็นพื้นที่โฆษณานะครับใครอยากจะมีโฆษณาเนี่ยมาแปะแปะแปะข้างหลังผมนี้ได้เลยนะครับจริงๆโฆษณาต้องเข้าแล้วนะก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยเขาจะได้เตือนคุณนะครับถ้าพร้อมยังถ้าพร้อมแล้ว intro มา และนี่ก็คือวัตถุดิบที่ยังไม่สุกในการจะทำไก่ใต้น้ำในวันนี้นะครับนี่วัตถุดิบวันนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะเมนูไก่ใต้น้ำเนี่ยนะครับมันเป็นเมนูของชาวอีสานเขานะครับซึ่งวันนี้ถ้าผมจะลงมือทำเองเนี่ยผมกลัวจะไม่เนียนและจะไม่เป๊ะเพราะนั้นวันนี้ผมมีเชฟนะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าของเมนูนี้โดยตรงเลยวันนี้เขาเดินทางมาจากภาคอีสานเลยแล้วผมก็เลยเชิญเข้ามาทำโชว์ให้กับแฟนๆช่อง เดอะแป๊ะสุน Official ได้ชมกันนะครับเพราะนั้นพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพบกับเชฟเล็กครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เชฟเล็กเชฟเล็กนี่เป็นคนที่ไหนครับนี่
คนบุรีรัมย์จ้า
โอ้เห็นไหมดูสำเนียงซะก่อนเป็นคนบุรีรัมย์แท้ๆเมนูนี้มันเป็นเมนูโบราณไม่ทราบว่ามันโบราณขนาดไหนครับ
พ่อทำให้กินตั้งแต่เด็กนะจ๊ะ
อ๋อพ่อทำให้กินอ่ะแล้วใครสอนพ่อมา
จ้า พ่อของพ่อนะคะ
ก็แสดงว่าเมนูนี้เป็นเมนูของพ่อ
เรียกปู่ได้ไหมคะ
<laughs> โอเคเป็นเมนูทวดปู่สอนมานะโอเคแหมผมพูดเสียงพ่อยาวไปหน่อยนะครับอ่ะเพราะนั้นวันนี้ผมให้เชฟเล็กโชว์เลยแล้วก็แนะนำว่ามันมีอะไรบ้างครับเชฟเล็กครับนี่เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
จ้า ที่สำคัญนะคะก็มีไก่ค่ะ เราต้มไก่
อ๋อนี่ไก่อันเดี๋ยวก่อน
อันนี้คือ
อันนี้ไก่อะไรไก่ใช้ไก่อะไร
ไก่ อ๋อสมมติไก่บ้านก็ได้ค่ะไก่บ้านไก่เนื้อก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไก่บ้านเนื้อมันก็จะเหนียวนุ่มกว่านิดนึงถ้าเป็นไก่เนื้อมันก็ใช่
อ๋อ จะเละอ๋อคือถ้าเป็นไก่เนื้อมันก็จะเละอันนี้เขาเรียกไก่ไทยนะครับไก่ไทย
ไก่บ้านไก่เนื้อ ค่ะก็จะมีนี่ก็หอมแดงนะคะแล้วก็มีพริกแห้งตะไคร้แล้วก็ข่าใบมะกรูดจ้ะ
ตะไคร้ก็ซอยแล้วหอมเดี๋ยวซอยไหมครับ
ค่ะซอยแล้วแล้วก็โขลกรวมกันไปเลย
อ๋อโอ้ยพวกนี้โอ้ยเรื่องซอยนี่ขอให้บอกนะครับอันนี้คือเครื่องเทศแล้วถ้าเครื่องปรุงล่ะครับ
ค่ะ มันก็จะมีเครื่องปรุงผงอะค่ะ
เครื่องปรุงผงอะไรนะพวกรสดี
ใช่ ใช
ผงปรุง่รสอะไรเงี้ยนะ
ผงปรุงรสนี่ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้
แล้วก็จะมีซีอิ๊วนี่เป็นซีอิ๊วที่ปรุงรสนะคะซีอิ๊วฝาเขียวอะไรก็ได้ที่ปรุงรสนะคะแล้วซอสปรุงรส
อ๋อซอสปรุงรสตรงนี้ประมาณสักกี่ช้อนครับ
ซอสตรงนี้ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะ
2 ช้อนโต๊ะ
จ้าแล้วก็มี ซอสหอย
ซอสหอยนางรม
จ้าซอสหอยนางรมประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีเกลืออีกนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบไก่ตรงนี้ประมาณสักโลนึงนะครับแล้วก็มีเครื่องในด้วยประมาณ
แล้วแต่ชอบค่ะ
3-4 ขีดประมาณโล3โล4แล้วมันเริ่มยังไงครับเชฟ
แต่ว่าภาคอีสานก็จะใช้หม้อนะคะหม้อที่เรานึ่งข้าวนี่แหละ
ถ้าเป็นหม้ออย่างอื่นนะเชฟได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้หม้ออย่างอื่นก็ได้ค่ะหม้อแขกหรือหม้ออะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นหม้อแกงนี่มันจะหม้ออีกใบหนึ่งมาปิดมันจะไม่ค่อยสนิทอากาศมันจะออกจ้ะ
อ๋อ จะไม่นิยม
มันจะใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหม้อแบบนี้
<laughs> ถ้าเป็นทางอีสานก็ใช้หม้อที่เรานึ่งข้าวนี้ค่ะจะง่ายแล้วก็จะดีกว่า
จะตรงตามสูตรเป๊ะนี่นะครับ
ใช่เป๊ะเลยอันนี้เราจะเครื่องเทศก่อนเนาะ
เริ่มมาก็
อันนี้จะพริกลงก่อนนะคะเพราะว่าพริกนี่จะโขลกยากหน่อยเพราะว่าเป็นใช้พริกแห้งพริกสดจะไม่ค่อยใช้กันเพราะว่ากลิ่นมันจะฉุนไปหน่อยเผ็ดมากน้อยแล้วแต่เรานะคะเราจะเอาปริมาณเท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่ชอบ
ใช่อันนี้ก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะเพราะว่าจะได้ไม่กระเด็น
อันนี้เราตำนะแต่ปกติผมเห็นเขาจะเผาพริกเผาเกลืออันนี้ไม่ต้องนะ
จ้ะ เราก็จะเอารวมกันไปนะคะเพราะว่าจะได้โขลกง่ายๆหน่อย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ตะไคร้อันนี้ใส่ข่าค่ะข่าที่เราหั่นซอยแล้วมันจะได้โขลกง่ายๆหน่อยนะแล้วก็มีตะไคร้จ้ะ
อ๋อ แซ่บหลาย
ไข่เด็กจ้านี่แหละก็ใส่ลงไปเลยรวมกันไปเลยค่ะแล้วก็โขลกตรงนี้ก่อนละกันนะหอมแดงโขลกตามหลัง
เอาละ หอมนะครับคุณผู้ชมกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยนะครับพริกหอมตะไคร้เนี่ยโอ้แบบไทยๆเลย
ต่อไปเป็นหอมแดงนะคะเราใส่หอมแดงลงไปค่ะเพราะว่าพริกอันนี้เราได้แล้วเนาะ
พอเราใส่พวกพริกอะไรเสร็จก็เป็นหอมแดง
จ้าตรงนี้ก็ จ้า ก็โขลกลงไปเลยค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องเอาละเอียดมากก็ได้ไป
เอาช้อนไหมครับเชฟต้องใช้ช้อนไหม
ค่ะช้อน
นี่ช้อน
คุณค่ะ
นี่ครับช้อน
ค่ะช้อนดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ ก็โขลกใส่ไปเลย
แหมเมื่อกี้ก็ใช้มือหยิบได้พอช้อนมาก็เอาช้อน
ไม่ทันแล้วเลย
<laughs> นี่เวลาเราตำนะต้องมีช้อนเพราะว่าจะควักเอาข้างในออกมา ควักเอาข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้เนาะเชฟเนาะนี่ได้แล้ว
จ้าใช่ค่ะ ได้แล้วนะตรงนี้
แล้วยังไงต่อครับเชฟ
เดี๋ยวสับไก่ก่อนเพราะว่าเราต้องคลุกเข้ากับไก่ข้างนอกก่อนค่ะแล้วก็ถึงเอาลงในหม้อ เราคลุกก่อนแล้วค่อยถึงจะเอาลง
อย่างนี้ต้องไว้ในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็
ได้ สับไก่
สับไก่โอเคแม่ปกติผมทำคนเดียวนะวันนี้มีผู้ช่วยมานี่ก็อาจจะแบบว่ายังเงอะเงอะงะงะหน่อยนะอ๋อ
เราก็ไม่ต้องสับชิ้นใหญ่มากนะคะ
หัวเอาไหมครับเชฟ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
อ๋อหัวไม่เอาตายแล้ววันนี้มันเวลามันไปไหนมันก็ไปไม่ครบตัวนะเชฟนะ
ค่ะ ไม่เอาค่ะไม่เอา
นี่ก็เครื่องใน
เครื่องใน เราก็ใส่ไปด้วยกันเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นชิ้นแบบนี้
อันนี้หัวไม่เอาใช่ไหมครับหัวไม่เอาเราเอาออกไปเนาะแล้วเราก็เอาไก่มาซับนี่เมนูนี้คนอีสานเขาชอบทานกันไหมครับ
ค่ะไม่เอาค่ะ โอ้ชอบมากเลยค่ะ
ตูดเอาไหมครับเชฟตูดก็ไม่เอานะครับหัวก็ตูดไม่เอานะตีนแล้วครับเชฟ
ไม่เอาค่ะ <laughs> นี่ก็ไม่เอาค่ะแต่ว่าบางแล้วแต่นะคะบางคนใช่แต่ว่า
โอ้โหตีนก็ไม่เอา อ๋อบางคนชอบ ตีนก็ อยากกินตีนไก่ก็ใส่ไปได้นะครับ
ได้ค่ะใส่ได้ตอนนี้ไก่เราก็สับเสร็จแล้วนะคะ
แล้วยังไง
ตอนนี้ก็จะมาเป็นการเอาเครื่องเทศต่างๆนี้ค่ะลงคลุกเคล้าในไก่นะจ๊ะ
อ๋อต้องเอาเครื่องเทศคลุก
เครื่องปรุงจ้าเครื่องเทศคลุกไปในไก่เลยตอนนี้ก็เริ่มก่อนนะคะกับไก่ก่อนนะ
โอเค เอาครับ เครื่องเทศนี่เราต้องยกมือพนมไหม ขนาดพระเทศเรายังต้องยกมือพนมเลยนี่เครื่องเทศ
จ้า
<laughs> หยอกหยอกเอาซะหน่อยนะ5 บาท10 บาทก็เอา อย่างนี้เราใช้อะไรขยำหรือว่าใช้ทัพพี
ขยำดีกว่าค่ะถือว่าถ้าขยำมันจะเครื่องจะเข้ากันมากกว่า
อ๋อต้องใช้มือขยำเพราะนั้น
ใช่
เรามีตัวช่วยครับเชฟนี่เดี๋ยวเชฟมือเลอะเชิญเลยครับเชฟ
ขอบคุณค่ะเครื่องปรุงต่างๆที่เตรียมไว้นะคะก็เอาลงไปเลย จ้า
อันนี้ก็ ผงปรุงรสใส่หมดเลยไหมครับใส่หมดเลย
จ้าใส่หมดเลยค่ะนี่ก็ใส่หมดเลย
3 ช้อนอันนี้ก็
อันนี้ก็เป็นซอสค่ะซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรส ใส่เล
ใส่ไปเลย
ยแล้วก็ต่อด้วย
จ้าซอสค่ะซอสน้ำมันหอย
น้ำมัน หอย
ค่ะน้ำมันหอย
นะครับ
ก็ใส่ประมาณค่ะ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนกว่าๆก็ได้ใบมะกรูดนี่ก็ฉีกเอานะคะฉีก
อันนี้เราก็ ฉีกเอา
ลงไปเลยค่ะฉีกลงไปเลยใส่ทุกอย่างแล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะคลุก
แต่ผมก็ยังแปลกใจอะไก่ใต้น้ำอะเฮ้ยมันจะใต้น้ำยังไงหลอกผมเปล่าเชฟหลอกผมเปล่า
นะ ไม่ได้หลอกจ้าไม่ได้หลอกก็เอาอุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะคะคือหม้อนึ่งจ้ะ
หม้อนึ่ง
หม้อที่เราใช้นึ่งข้าวนี่แหละจะเป็นไก่ใต้น้ำก็ตรงนี้แหละจ้ะที่เราหมักเราคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วนี่ต่อไปนี้เราก็จะเอาลงไปในหม้อเลยจ้ะเราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำค่ะน้ำไม่ต้องใส่
แล้วมันจะไปอยู่ใต้น้ำ
จ้ะนี่เนาะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะอันนี้เราไม่ได้ใช้เตาถ่านเนาะเราใช้เป็นเตาแก๊สนะคะเตาแก๊สก็ใช้ได้แต่เราไม่ต้องใช้ไฟแรงแล้วก็อุ่นไปเรื่อยๆค่ะทีนี้ก็จะเป็นการที่จะเอาที่หม้อนี่ตั้งบนแก๊สนะคะหม้อที่เราใส่ไก่ลงไปแล้วก็จะเอาไว้บนแก๊สเลย
เยี่ยงไร ตั้งไฟเลยเหรอเชฟ
ตั้งไฟเลยค่ะทีนี้แล้วก็นี่อุปกรณ์ตัวนี้ก็สำคัญนะคะเราจะใส่น้ำไว้บนหม้อใบนี้เนาะ
เยอะไหมครับเชฟน้
เยอะอยู่ค่ะเกือบเต็มหม้อเลยค่ะ
ำเกือบเต็มหม้อด้ามเนี่ยนะ
จ้า จ้านี่
แล้วก็
เอาตั้งบนหม้อ
ตั้งบนนี้
จ้าหม้อที่เราใส่ไก่ลงไปแล้วนี่ค่ะหม้อนึ่งนี่แหละ
มันจะวางกันอยู่พอดีนะครับปิด
ใช่ค่ะพอดีเลย
ก็เหมือนจะสนิทนะเหมือนนึ่งข้าวเลย
จ้า ใช่เดี๋ยวทำจริงๆนะทำทีนี้จุดเตานะคะตอนนี้จะจุดเตาได้เลยเนาะ
จุดเตา
แล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะปล่อยไว้จนกว่าที่จะน้ำบนหม้อใบนี้จะเป็นฟองอากาศขึ้นมานะคะก็ไม่ถึงแบบไม่ต้องให้เดือดนะคะ
เอาละ อ๋อ
แค่ให้มันเป็นฟองอากาศให้เยอะๆที่ก้นหม้อแค่นั้นเองแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำตรงนี้ออก
งั้นเราต้องให้เวลาเขาสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน
ค่ะ ค่ะ
ฟองเริ่มมาแล้ว20 นาทีผ่านไปนะครับก็น้ำเริ่มจะเดือดปุดๆเล็กๆเล็กๆนะครับแล้วอย่างนี้เราต้องทำไงต่อครับเชฟ
จะต้องเปลี่ยนน้ำนี้ออกนะคะถ่ายน้ำออกอีกน้ำนึงขอเอาน้ำตรงนี้ออกก่อนนะคะ
มาดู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 
ดูได้นะคะในหม้อดูได้นะ
ดูไก่ หอมหอมหอมข้างล่างก็มีน้ำเนาะ
นี่ค่ะ
ตอนเราใส่ไม่มีน้ำก็อาจจะเป็นน้ำของไก่นะของเนื้อไก่แล้วก็มีน้ำจากหยดน้ำลงไปแล้วอย่างนี้ยังไงต่อครับเชฟ
จ้า อย่างนี้ก็ต้องเอาน้ำเติมเข้าไปอีกค่ะเอาน้ำเอานะจ้าเท่าเดิมเท่าเดิมค่ะอีกรอบนึง
อี กรอบหนึ่ง เท่าเดิม อ๋อโอ
ค่ะ
้
จ้าพอแล้วค่ะ
แม่มันก็มีกรรมวิธีของมันเนาะคุณผู้ชมเนาะแม่
จ้า อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะแต่อร่อยแน่นอน
โอ้ งั้นเดี๋ยวอีก20 นาทีเรามาดูกัน
จ้า
เอาละน้ำ2 20 นาทีผ่านไปเป็นไงครับเชฟได้ยัง
ได้แล้วจ้า
เอาเลยเชฟลุยเลยครับผมนะเอาเลยลุยเลยโอ้
นี่เนาะ เดี๋ยว ยกน้ำออกก่อนนะคะ
โหหอมมากเลยอ่ะ หอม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 ถึงเวลาสำคัญแล้วได้กินแล้วโอเคตักใส่จานกัน
ใส่จานเลย
เสร็จแล้วนะครับถึงเวลาสำคัญแล้ว10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือกินแต่ว่าเชฟกินได้แน่เปล่า
อร่อยแน่นอนรับประกัน
เอาอย่างนี้ เชฟลองก่อนเลยเอาให้เชฟลองก่อนให้เชฟลองก่อนเอาละมา
ได้ค่ะได้เลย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  ลงมือกันเลยนะคะ
เดี๋ยวผมลองชิ้นนี้
มาเลย
ดูก่อนนะเผื่อเชฟเป็นอะไรไป
<laughs>
เป็นไงเชฟผมลองสิ เครื่องสมุนไพรเนาะ
ใช่ค่ะ
หอมมีขิงข่าตะไคร้โอ้ยครบเลยหอม
ค่ะ
หอมมากก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่ผมว่ามันก็เป็นเมนูโบราณที่ความเป็นตำนานมายาวนานนะมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดของเชฟเล็กนะครับใครมีเมนูอะไรหรือว่าเป็นเมนูตำนานอะไรก็คอมเมนต์มาได้ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณเชฟเล็กนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่วันนี้มาโชว์ฝีมือเป็นเมนูของคุณปู่คุณทวดมาให้ลองชิมลองทำกันดูนะครับก็อย่าลืมนะครับชอบในคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดติดตามกด
ค่ะ
Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะเพราะว่าเมื่อเวลามีคลิปใหม่นะครับเขาก็จะได้คอยเตือนเราจะได้ไม่พลาดกันยังไงล่ะสำหรับคนที่อยากจะมาทานบะหมี่ที่ร้านแป๊ะสุนนะครับก็ search ไปที่ตรงนี้ Google Map นะครับก็พิมพ์คำว่าแป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ให้ท่านมาได้โดยง่ายเลยสำหรับคลิปนี้ก็เนาะเชฟเล็กเนาะเดี๋ยวเราจะกินกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็อายุวันโนสุขังพลังลาแล้วจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ <laughs> ค่ะ